10 20 30รอบนี้ได้แต่ทุเรียนเกรดเอทั้งนั้นเลยนี่ ทุเรียนคุณภาพดีแบบนี้ ตลาดไหนบ้างล่ะจะไม่ต้องการ ไหนเช็คดูอีกรอบสิ ตรงนี้ครบแล้ว บนรถก็ครบแล้ว
จ้าเอ๋หนูเอง
เล่นอะไรของแกเนี่ยยายฟ้า พี่ตกใจหมดเลย ถ้าพี่ตกใจจนช็อกขึ้นมา จะทำยังไง
โถโถโถแข็งแรงอย่างพี่สาวฟ้า ไม่ช็อกง่ายๆหรอกมั้ง ดูสิ แบกลังทุเรียนยังสบายเลยเนี่ย พี่สาวฟ้าเนี่ย เก่งที่สุดในโลกเลย
แหมแหมแหม ร้อยวันพันปีไม่เคยจะมาชมพี่ มาชมกันแบบนี้ มีอะไรจ๊ะ
ฟ้าแค่จะมาบอกว่า ฟ้าสอบผ่านการคัดเลือกแล้วนะพี่ออย
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงค่ะ
โหยคะแนนเยอะซะด้วย แบบนี้พี่ต้องให้รางวัลซะแล้ว อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมฟ้า
อะไรก็ได้ค่ะพี่ออย พี่ออยซื้ออะไรให้ฟ้า ฟ้าก็ชอบหมดแหละ
อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่คิดออกแล้วว่าพี่จะซื้ออะไรให้ฟ้า
นะคะคุณพ่อ บีมขอเงินหน่อยนะคะ บีมจะเอาไปซื้อกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูจะตกเทรนไม่ทันเพื่อน
แต่หนูเพิ่งขอพ่อไปเมื่อวานเองนะลูก พ่อให้ไปตั้ง100,000ใช้หมดแล้วเหรอ
ๆหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวค่ะคุณพ่อ
โอ้ย ทำไมหนูใช้เงินไม่ประหยัดแบบนี้ล่ะลูก
เอ๊ะ คุณพ่อ สรุปคุณพ่อจะให้บีมไหมคะ อะไรกัน มีลูกอยู่แค่คนเดียว แค่นี้ก็ให้ลูกไม่ได้
พ่อให้ก็ได้ หนูอยากได้อะไร หนูช็อปได้เต็มที่เลยลูก เดี๋ยวพ่อขยายวงเงินในบัตรให้
อุ๊ย ขอบคุณนะคะคุณพ่อ คุณพ่อนี่น่ารักที่สุดเลย
จ้าลูก
งั้นบีมขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขา คอลเลคชันใหม่ที่เราคอย
โอ๊ย พวกคุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไงคะ ที่นี่มีแต่กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งนั้น แล้วแต่ละคอลเลกชันมันก็มีแต่ของแพงๆ
แพงแล้วยังไงคะ
นั่นสิคะ
ก็สภาพอย่างพวกคุณซื้อกระเป๋าพวกนี้ไม่ได้หรอกค่ะ จากใจคนที่เป็นพนักงานขายมา2 ปีนะคะ ฉันว่าพวกคุณไปซื้อกระเป๋าตามตลาดนัดยังเหมาะกว่าเลยค่ะ
พี่ออย ฟ้าว่าเรากลับกันเถอะ ฟ้าไม่อยากได้กระเป๋าแล้วอะเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
ไม่ได้ฟ้า เราเป็นลูกค้ายังไงเขาก็ต้องบริการ
นี่คุณพี่คะ ฉันก็ไม่ได้อยากพูดจาแทงใจดำหรอกนะคะ แต่จะเดินเข้าร้านกระเป๋าแบรนด์เนมใบละหลายแสนทั้งที ช่วยประเมินสภาพตัวเองหน่อยก็ดีนะคะ ว่ามีความสามารถในการซื้อมากพอหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระคนขายแบบฉัน เอ๊ะนี่คุณ
พี่ออย
ทำไม ฉันพูดผิดหรือเปล่าล่ะโถ่ยพวกบ้านนอก
คุณคะ ช่วยพูดจาดีๆกับพวกเราเถอะนะคะ ฉันขอร้อง
ไม่ต้องมาขอร้องฉัน ฉันไม่เมตตาให้กับพวกจนๆหรอก
เออแก ฉันถึงร้านแล้ว แค่นี้แหละ
ลูกค้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีจ้า
วันนี้สนใจรับเป็นใบไหนดีคะ
ฉันอยากได้คอลเลกชันใหม่ล่าสุด จัดมาให้ฉันใบหนึ่ง
ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คอลเลกชันใหม่ใบนี้ 690,000
โหย เลอค่ะเหมาะแก่การจับต้อง
สวยนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสะพายกระเป๋าใบนี้รับรองดูเก๋แน่นอนค่ะ
โหยจริงเหรอ อุ้ยสวยอ่ะ สวยใช่ไหม
Perfect ค่ะ
นี่มันอะไรกัน ฉันสองคนยืนขอดูใบนี้ตั้งนานกลับไม่ได้ดู แต่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงนาที กลับได้กระเป๋าไปสะพายหน้าตาเฉยเนี่ยนะ สองมาตรฐานไปหรือเปล่า
นี่ แกพูดพร่ำอะไรของแก คุณคะ ไม่ทราบว่าทางร้านอนุญาตให้คนสวนก้าวเข้ามาด้วยเหรอคะ
หยกต้องขอโทษด้วยค่ะคุณลูกค้า
คุณพนักงานขายคะ ให้เหตุผลพวกเรามาสิคะ ว่าทำไมเราถึงไม่ได้ดูกระเป๋าใบนี้
อยากรู้เหตุผลมากนักใช่ไหม ได้ ฉันจะบอกให้ก็ได้ แต่ถ้าฟังแล้วอย่าโลกสวยนะ พวกแกต้องรับให้ได้ คุณลูกค้าคนนี้เขาดูดีดูรวย มีชาติตระกูล พวกเธอเคยได้ยินคำนี้ไหม ว่าคนรวย มีสิทธิ์มากกว่าเสมอ
แต่มันก็ไม่เสมอไปนะคะ จะจนหรือรวยก็คนเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างมาซื้อกระเป๋าเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เพราะพวกแก น่าจะมาซื้อกระเป๋าด้วยเศษเงิน ส่วนฉัน นี่ บัตรเครดิตวงเงินไม่จำกัด
เห็นไหมล่ะจ๊ะ ว่าคุณคนนี้เขารวยจริง
อ่ะ เอาไปรูด
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า รอสักครู่นะคะ
ไม่ต้องร้องนะ กระเป๋าใบนี้มันเป็นของฉันแล้ว
คุณคะ คือว่าบัตรรูดไม่ผ่านค่ะ วงเงินไม่พอ
ฮะ วงเงินไม่พอ
เฮ้อนี่น่ะเหรอวิถีคนรวย ฟ้า
ค่ะพี่ออย
ดูเอาไว้นะ ว่าอย่าอวดรวย ถ้าไม่ได้รวยจริงๆ เพราะมันจะทำให้หน้าแตก
เป็นไปได้ยังไง มันต้องมีอะไรผิดพลาด รอแป๊บนะ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ ทำไมบัตรบีมถึงรูดไม่ได้คะ อะไรนะคะ ไม่รู้แหละ คุณพ่อต้องรีบมาจ่ายค่ากระเป๋าให้บีมเดี๋ยวนี้เลย แค่นี้แหละ บริษัทคุณพ่อฉันอยู่ข้างๆร้านกระเป๋า แกรอแป๊บนะ เดี๋ยวคุณพ่อฉันมา ถึงบัตรฉันจะรูดไม่ได้ แต่บัตรคุณพ่อฉัน รูดได้สบาย จะซื้อสัก10หรือ20ใบ ขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วง
หรอคะ แต่ตอนนี้คุณยังรูดไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้ฉันมีสิทธิ์ เป็นไงฟ้า สวยไหม สวยค่ะพี่ออย ยังอยากได้อยู่หรือเปล่า
ไหนใครหน้าไหนไม่กล้าเยาะเย้ยลูกสาวฉัน
คุณพ่อ สองคนนี้แหละค่ะคุณพ่อที่มันว่าหนู
ฉันก็นึกว่านักธุรกิจที่ไหน ที่แท้ก็พวกบ้านนอกนี่เอง ฉันนี่พวกอินเตอร์ outsider you don't ever look at yourself
อุ๊ย คุณพ่อคะ มันแปลที่คุณพ่อพูดไม่ออกหรอกค่ะ เพราะคนแบบพวกมันน่าจะอยู่แต่ในกะลา
น่าสงสารเขานะคะคุณลูกค้า เอากระเป๋ามานี่
Even though we are outsider, but we don't have a mentally depressed like you did. A rich people like you, not only showing off, but also uneducated.
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ก็คุณมาว่าพี่สาวฉันก่อนนี่คะ ถือซะว่าหายกัน
ยายสองคนนี้
คุณพ่อคะ พอเถอะค่ะ อย่าลดตัวลงไปต่อปากต่อคำกับพวกมันเลย เราให้ค่าน้ำลายมัน แค่สลึงเดียวก็พอค่ะ ไปค่ะคุณพ่อ ไปจ่ายค่ากระเป๋าให้บิมดีกว่า
ได้เลยลูก นี่พนักงานมาเอาบัตรไปรูด
ได้ค่ะ
เอาไป
ค่ะ
ลูกสาวฉันจะเอาใบไหนรูดไปให้หมดเลยนะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
นี่ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ว่าบัตรเครดิตของฉันมันรูดซื้อได้ทุกอย่าง จะให้รูดซื้ออนาคตของพวกแกมันยังรูดได้เลย
เห็นไหมล่ะ ถึงบัตรฉันจะรูดไม่ได้ แต่บัตรคุณพ่อฉันรูดได้
ใบนี้ก็รูดไม่ผ่านค่ะ นี่ค่ะ
ว่าไงนะ ไม่ผ่านได้ยังไง ฉันเป็นถึงเจ้าของบริษัท มีวงเงินเป็นล้านล้านมันต้องผ่านดิ
ไม่ผ่านจริงๆค่ะหยกลองหลายรอบแล้ว ถ้ายังไงคุณลูกค้าลองไปติดต่อธนาคารดูนะคะ
ขำอะไร พวกฉันรูดไม่ผ่าน พวกแกก็อย่าหวังเลย
ฉันไม่ใช้บัตรรูดหรอกค่ะ เพราะฉันใช้เงินสด ฟ้า
ค่ะพี่ออย นี่ค่ะพี่ออย
นี่ไงเงินสด 1 million 1 ล้าน ค่ะ 1 ล้าน
นี่แกเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นมาจากไหน
นั่นน่ะสิคะคุณพ่อ เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้วค่ะ เงินที่พวกคุณเห็นเป็นกำไรจากสวนทุเรียนของพี่สาวฉัน คนที่พวกคุณยืนดูถูกอยู่
อึ้งเลยสิคะ ถ้าบัตรพวกคุณรูดไม่ผ่าน ยืมฉันก่อนก็ได้นะ
ไม่ต้อง บีมเราไปกันเถอะลูก อย่าอยู่ที่นี่ให้มันซ้ำเติมเราเลย
ค่ะคุณพ่อ ฝากไว้ก่อนนะ
ไปลูกไป
อายกันจังเลย
หูย ถ้าพวกคุณมีเงินเยอะขนาดนี้ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกล่ะคะ มาค่ะเดี๋ยวหยกบริการให้อย่างดีเลย
ไม่ต้องค่ะ เพราะฉันจะไม่ซื้อกับเธอแล้ว ฮัลโหลวัน ฉันมาร้านเธอแล้วนะ แต่เจอพนักงานนิสัยแย่ ดูถูกฉันกับน้องว่าไม่มีเงิน ไว้ฉันรอซื้อกับเธอดีกว่า แค่นี้นะจ๊ะ บาย
เออนี่ คุณรู้จักกับคุณวันด้วยเหรอคะ
รู้สิ เพราะพี่สาวฉันเป็นเพื่อนกับเจ้านายคุณ
สวยแล้ว ฮัลโหลค่ะคุณวัน อะไรนะคะไล่ยกออก อย่าไล่ยกออกเลยนะคะยกขอโทษค่ะ นะคะคุณวัน ฮัลโหล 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 นี่ฉันโดนไล่ออกจริงๆเหรอเนี่ย แล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนล่ะ ไม่น่าเลยฉัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ พอดีเพิ่งตำของคิวที่แล้วเสร็จ
จ้า
เรียบร้อย ส้มตำแซ่บๆได้แล้วจ้า 40 บาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ
ลูกหมู
เอ้า สวัสดีจ้าเลขาวัน
สวัสดีจ้า เป็นไง วันนี้เปิดร้านวันแรก ขายดีไหม
ขายดีค่ะคุณวันมะละกอหมดไปตั้ง3 ลูกแล้ว ไก่ย่างก็หมดค่ะ พวกพนักงานมาซื้อไปตั้งแต่เช้า
โห แบบนี้แสดงว่าส้มตำร้านเธอต้องอร่อยแน่ๆ
แบบนี้ก็ต้องลองชิมดูค่ะเลขาวัน สักครกไหมคะ
ก็ดีนะ งั้นฉันเอาครกหนึ่ง
ได้เลยค่ะคุณวัน หนูจะทำให้สุดฝีมือเลย
จ้า ขอปลาร้านัวๆเลยนะ
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
คุณออยคะ คุณออยคะคุณออย นี่เนื้อทอง ฉันบอกให้เธอเรียกฉันมาผู้จัดการไง เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเพิ่งได้ตำแหน่งผู้จัดการ เรียกใหม่
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
แล้วนี่เธอวิ่งหน้าตาตื่นมามีอะไร
เดี๋ยวทองแค่จะมาบอกว่าวันนี้ผู้จัดการต้องไปรับตำแหน่งที่บริษัท LKT ผู้จัดการลืมแล้วเหรอคะ
ฉันไม่ลืมหรอก แต่ผู้จัดการใหม่อย่างฉัน แค่ไม่อยากไปรอใคร เธอรีบโทรไปบอกคุณวันเลยนะ ว่าฉันจะเข้าไป เตรียมตัวต้อนรับฉันให้ดีด้วย เอาให้สมกับตำแหน่งของฉัน
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวน้าทองรีบโทรตอนนี้เลย
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ อ๋อ คุณเนื้อทองกับคุณออยที่เป็นผู้จัดการใหม่ใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ เดี๋ยววันไปรอรับค่ะ ค่ะค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณวัน
อ๋อโอเคจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
40จ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
เออลูกหมู ถ้าตรงนี้มันร้อนก็เข้าไปขายหน้าบริษัทได้เลยนะ จะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย
ได้เหรอคะ
ได้สิ บริษัทเราเป็นกันเอง ไปแล้วนะ
ค่ะ
ลืม อีกเรื่องหนึ่งตอนเย็นเอาตำปูปลาร้า2 ครกไปส่งที่ออฟฟิศให้ฉันด้วย แค่นี้แหละ ไปแล้วนะ
ค่ะ เลขาวันนี้ใจดีจริงๆ จ้าพ่อ หนูได้ทำเลเปิดร้านแล้ว ที่ไหนนะหรอ ก็ หน้าบริษัทชื่อดังไงจ๊ะ ลูกค้าเพียบ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้า ค่าที่เขาไม่เก็บหนูสักบาทเลย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ สงสัยก็คงเมตตาคนหาเช้ากินค่ำแบบหนูมั้ง อุ้ย แย่แล้ว พ่อ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หนูลืมทำออเดอร์ให้ลูกค้า จ้าจ้า
ผู้จัดการคะ เรามากันซะเย็นขนาดนี้ จะมีคนอยู่ต้อนรับเราเหรอคะ
ทำไมจะไม่มี แกอย่าถามโง่ๆได้ไหม ฉันให้แกโทรมานัดคุณวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีคนอยู่ต้อนรับ ไป
ค่ะ
ปูปลาร้าสองครก
ยายลูกหมู
รับอะไรดีจ๊ะ พี่ออย
ใช่ ฉันเอง
ใครเหรอคะผู้จัดการ
ก็ยายลูกหมู มันเป็นรุ่นน้องที่ทำงานเก่าฉัน มันชอบทำงานเอาหน้า เลียแข้งเลียขา ประจบเจ้านาย จนฉันถูกไล่ออก แต่ยังดีนะ ที่ฉันเป็นคนมีวาสนา เกิดมารวย โชคชะตาชีวิตเลยทำอะไรฉันไม่ได้ ฉันเลยกลับมาตั้งตัว จนมีทุกวันนี้
มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอคะพี่ออย
ดีสิ ดีกว่าชีวิตเธอตอนนี้ด้วยแหละลูกหมู
ชีวิตหนูตอนนี้มันทำไมคะพี่ออย หนูก็ทำมาหากินปกติ
แต่ฉันว่าไม่ปกติ จากสาวออฟฟิศมาเป็นแม่ค้าส้มตำต้องตกอับขนาดไหนกันเนี่ย <laughs> Poor girl
ก็อย่างว่าแหละนะคะผู้จัดการ คนเราเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มันก็ต้องดิ้นรน โถเอ้ย น่าสงสาร
ถึงฉันจะเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนพวกคุณ แต่ฉันก็เป็นคนเหมือนพวกคุณ
อุ๊ย ไม่เหมือนหรอกอย่าฉันมันคนรวย แกมันคนจน
ไม่เชื่อก็ดูสิ กว่าจะได้เงินแต่ละบาท แกต้องตำส้มตำปิ้งไก่ทั้งวัน จนหน้าดำ เป็นตอตะกอ
ถึงฉันจะจน แต่ฉันก็ขยัน พยายามทำมาหากิน ไม่เหมือนพวกคุณ วันๆเที่ยวแต่ดูถูกคนอื่น แกว่งปาก พูดจาสกปรกไปทั่ว นี่ถามจริงๆนะ มีความสุขมากเหรอ กับการทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้
ยายลูกหมู นี่แกกล่าวว่าฉันเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะพี่ออยเป็นแบบนั้นจริงๆ
ผู้จัดการคะ แบบนี้ต้องจัดการมันนะคะ
ฉันไม่ปล่อยมันไว้หรอก อะไรอ่ะหยุดนะคะพี่ออยไม่หยุดฉันไม่หยุดพี่ออย ปากดีแบบนี้ต้องโดน
โอ๊ยเอาอีกค่ะผู้จัดการเอาอีก
เป็นยังไง เล่นกับใครก็เล่นอย่ามาเล่นกับฉันพวกโลบอล
คอยดูนะถ้าผู้จัดการก้าวขาเข้าบริษัทเมื่อไหร่แม่ค้าอย่างแกโดนเด้งไปขายที่อื่นแน่
ไปเนื้อทองโชคดีนะจ๊ะหวังว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ได้เจอกันอีก
bye bye นะ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะคะคุณออย
ค่ะท่านประธาน ออยต้องขอโทษด้วยนะคะที่ออยมาช้า พอดีลูกน้องออยมันลีลาค่ะกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ชักช้าไปหมด ต้องขอโทษด้วยอีกครั้งนะคะท่านประธาน
ไม่เป็นไรค่ะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เอาคุณวันที่ฉันสั่งให้ไปทำทำหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน อีกเดี๋ยวก็น่าจะได้
ขอบใจจ้า ว่าแต่คุณออยมีอะไรจะถามเกี่ยวกับบริษัทหรือเปล่าฉันจะได้อธิบายรายละเอียดทีเดียว
ไม่มีหรอกค่ะ
มีค่ะผู้จัดการมีก็เรื่องแม่ค้าส้มตำคู่อริของผู้จัดการไงคะ
อ๋อ มีค่ะท่านประธานออยมีเรื่องจะแจ้งเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ในฐานะที่ออยมาเป็นผู้จัดการที่นี่มีหน้าที่ดูแลบริษัท ออยอยากจะไล่แม่ค้าส้มตำที่มันตั้งขายอยู่หน้าบริษัทออกไปนะคะ
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้คะคุณวันเป็นแค่เลขาไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจใช่ไหมคะท่านประธาน
เออ
ส้มตำที่สั่งได้แล้วค่ะเลขาวัน
ขอบใจจ้ะ
ยายลูกหมู แกกล้าขึ้นมาบนนี้ได้ยังไง
ก็คุณวันสั่งส้มตำหนูนี่คะทำไมหนูจะขึ้นมาไม่ได้
อ๋อ นี่มีคนให้ท้ายนี่เองนี่คุณวัน หัดมีมารยาทหน่อยนะคะเอาของเหม็นๆเข้ามาในบริษัทได้ยังไง คุณรู้อะไรไหมคนที่กินของพวกนี้มันไม่ใช่ผู้ดี แต่มันเป็นพวก
หยุดนะคะคุณออย คุณไม่มีสิทธิ์พูดจาดูถูกอาหารแบบนี้
เอ้าทำไมล่ะคะท่านประธานก็มันสกปรกจริงๆนี่
ฉันบอกให้หยุดไง คุณรู้ไหมส้มตำที่คุณวันถือฉันเป็นคนสั่ง
แต่ว่า
และเรื่องที่คุณขอให้ไล่ลูกหมูไปขายที่อื่นฉันคงทำให้ไม่ได้
ทำไมล่ะคะท่านประธาน
เพราะฉันเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาขาย
นะคะคุณวันให้หนูเช่าที่แถวนี้เถอะนะคะ หนูสัญญาว่าจะส่งค่าเช่าให้ตรงทุกงวดแล้วจะไม่ทำให้คุณวันเดือดร้อนเลยค่ะ
ไม่ได้หรอก เธอกลับไปเถอะนะ ที่นี่จะให้เช่าแต่พวกร้านอาหารเท่านั้น ขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าคุณวันเปลี่ยนใจ ติดต่อหนูได้นะคะ
ไว้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันจะแจ้งไปแล้วกัน
ค่ะ หนูรอคุณวันติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ หนูไปแล้วนะคะ
ลูกหมู
อ้าวท่านประธาน ลงมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขามาติดต่อเรื่องอะไรเหรอ
พอดีเขามาติดต่อขอเช่าที่ขายส้มตำนะคะท่านประธาน เขาตกงาน
นี่หนูลำบากขนาดนี้เลยเหรอ วันฉันอนุญาตให้เขาเช่าที่ ให้เช่าฟรี ไม่คิดค่าเช่าแม้แต่บาทเดียว
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะลูกหมูเขาเป็นลูกของฉัน
ฮะ ลูกของท่านประธาน ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบโทรไปแจ้งเลยค่ะ
แต่เธออย่าเพิ่งบอกเขานะว่าฉันเป็นแม่ ฉันขอเวลาหน่อย ไว้ทุกอย่างลงตัว ฉันจะบอกเขาด้วยตัวฉันเอง
ค่ะ ท่านประธาน
ใหญ่ลูกหมูเป็นลูกท่านประธานเลยเหรอคะ ผู้จัดการเราจะโดนอะไรไหมคะเนี่ย
แม่ แม่จุ๋มเหรอจ๊ะ
ใช่ แม่เอง แม่ขอโทษนะที่ไม่ได้บอก เพราะแม่กลัวว่าหนูจะรับไม่ได้ ที่ต้องมาเจอแม่กระทันหันแบบนี้ และอีกอย่าง แม่ก็กลัวว่าหนูจะโกรธแม่ ที่ต้องจากกันตั้งแต่เด็กๆ
โถแม่ หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะ หนูเข้าใจ หนูรู้ว่าแม่มีเหตุผลของแม่ แม่อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ
โถลูก ขอบคุณนะ ที่ไม่โกรธแม่
ผู้จัดการคะ แม่ลูกเขาดีกันแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไง หนูขายดีหรือเปล่า
ขายดีจ้ะแม่ แต่จะขายดีกว่านี้ ถ้าไม่มีสองคนนั้น มาพังร้านหนู
พังร้าน นี่ พวกเธอทำอะไรลูกสาวฉัน
ท่านประธาน พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ พวกเราแค่ปามะละกอใส่แล้วก็ดูถูกนิดๆหน่อยๆเองค่ะนี่เนื้อทอง
นิสัยเสีย ไปเลยนะ ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกเลยเหรอคะ โอ๊ยเพิ่งมาทำงานได้วันเดียวเองนะนั่นสิคะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ พวกเราขอโทษ พวกเราขอโทษท่านประธาน
ไม่ ไล่ก็คือไล่ ออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะเรียกรป รปภมาลากคนนอกออกไปเดี๋ยวนี้
โถชีวิตฉันจะสูงอยู่แล้วเชียวเสียดายแทนผู้จัดการจังเลยค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ค่ะ แม่
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 